วิธีเขียนทางเดินของแสงเพื่อหาขนาดและตำแหน่งภาพของวัตถุที่เกิดจากเลนส์เว้า องค์ประกอบของเลนส์เว้า ส่วนนี้คือเลนส์เว้า เส้นทึบเส้นนี้คือเส้นแบ่งครึ่งเลนส์ ต่อมาลากเป็นเส้นแกนมุขสำคัญผ่านเลนส์เว้า ผลที่ได้คือ ได้เป็นจุด O หรือจุดศูนย์กลางเลนส์ เนื่องจากเลนส์เว้าเป็นส่วนโค้งของทรงกลม เพราะฉะนั้นจึงมีจุดศูนย์กลางความโค้ง ซึ่งเราแทนด้วย สอง เอฟ เขียนเอาไว้ทั้งสองด้านนะคะ พิจารณาที่จุด O กับ สอง เอฟ ระหว่างจุด O กับ สอง เอฟ นะคะ จะมีจุด F อยู่กึ่งกลาง เขียนเอาไว้ทั้งสองด้านเช่นเดียวกัน สิ่งที่เราควรทราบอีกก็คือ รังสีตกกระทบนะคะ รังสีหักเห รังสีตกกระทบเช่นเดิม รังสีหักเห สังเกตว่ารังสีทั้งสองเส้นนี้นะคะ รังสีหักเหทั้งสอง เมื่อลากต่อไปแล้วจะไม่เกิดภาพ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องลากเป็นรังสีเสมือนนะคะ ผ่านด้านหน้าเลนส์ ก็คือลากจากเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลากต่อแนวรังสีจากเส้นที่สอง ผลก็คือเกิดจุดตัดนะคะ เกิดเป็นภาพขึ้นนอกจากนี้นะคะ พิจารณาระหว่าง O กับ สอง เอฟ จะได้เป็น R นะคะ R ใหญ่หรือรัศมีความโค้ง สูตรก็คือ R ใหญ่เท่ากับ สอง เอฟ ครึ่งหนึ่งของ R ใหญ่ก็คือ F เล็กนะคะ หรือความยาวโฟกัส ส่วนกรอบสีเหลืองนี้นะคะก็คือสามารถดูทบทวนได้อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ควรสังเกตนะคะก็คือ F ใหญ่หรือจุดโฟกัสเสมือน สังเกตดูว่าเลนส์เว้านะคะ จุดโฟกัสที่เกิดขึ้น เนื่องจากเป็นจุดโฟกัสเสมือน เพราะฉะนั้นแตกต่างจากจุดโฟกัสที่เกิดจากเลนส์นูนแล้วนะคะ รังสีเส้นที่หนึ่งนะคะ ลากเป็นรังสีตกกระทบ ขนานกับแกนมุขสำคัญ เมื่อผ่านเลนส์แล้วจะเกิดเป็นรังสีหักเหเสมือน ผ่านจุดโฟกัส รังสีเส้นที่หนึ่ง ลากเป็นรังสีตกกระทบ ขนานกับเส้นแกนมุขสำคัญ เกิดรังสีหักเหเสมือนนะคะ ซึ่งผ่านจุดโฟกัส เพราะฉะนั้น ลากตามนี้นะคะ รังสีเส้นที่สอง ลากเป็นรังสีตกกระทบ ผ่านจุดศูนย์กลางเลนส์ เมื่อผ่านเลนส์แล้วเคลื่อนที่ออกไปในแนวเดิม สังเกตว่าเกิดจุดตัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ภาพที่เกิดขึ้น สังเกตดูที่บริเวณนี้นะคะ